ติดตามเรื่องโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอไมครอนทั้งในประเทศของเราแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะฮะที่ตัวเลขวันนี้เนี่ยเราหวังว่ามันจะทรงๆแบบนี้ไปสักระยะแล้วก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะฮะเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศเราวันนี้
ค่ะ ลดลง
หกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีจากการตรวจ เอ ที เค อีก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ รายที่เข้าข่ายติดเชื้อส่วนผู้ที่หายป่วยกลับบ้านได้แล้ววันนี้เพิ่มมา หกพันหกร้อยสามสิบเจ็ด รายแต่กำลังรักษาตัวอยู่อีก แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ราย วันนี้ผู้เสียชีวิตกระโดดขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับอยู่ที่ สิบแปด คน มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจากทางคุณหมอยงภู่วรวรรณนะฮะจากแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอได้โพสต์ข้อมูลจากการศึกษาวิจัยของทางศูนย์เชี่ยวชาญด้านไวรัสคลินิกเนี่ยนะฮะบอกว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยก็คือแน่นอนเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันแพร่กระจายกันได้เร็วนะฮะ
ค่ะ
เพียงแค่เดือนเดียวตรวจพบได้ประมาณร้อยละเก้าสิบ
โอ้
คุณหมอบอกแบบนี้ตอนเดือนธันวาคมเราตรวจจากกลุ่มตัวอย่างที่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
แต่พอมาตอนมกราคมเนี่ยตัวอย่างทั้งหมดที่เราได้พบเป็นการติดเชื้อในประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสายพันธุ์โอไมครอนสักพักหนึ่งแล้วจะเข้ามาแทนที่ทั้งหมดเลย
นี่แค่เดือนเดียว
ภายในเดือนนี้แหละ
ค่ะ
ตามหลักวิวัฒนาการของไวรัสแล้วนะฮะ
อืมเดือนเดียวร้อยละเก้าสิบ ถ้าเดือนหน้าหรือว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ก็ครบร้อยไปแล้วใช่